อันนี้โดนไปกี่จุดครับเท่าที่
นิดเดียว แปดอันแล้วมั้งพ่อ
แปดอัน แต่แบบไม่รู้สึกอะไรเลยไม่ได้เวชบุคคล บางคนบอกเอ้เวชบุคคลมันแปลว่าอะไรแบบคริสต์ออนทัวร์พาเที่ยวคริสต์มิติใหม่นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดพระมารดานิจจานุเคราะห์คลองจั่นครับ กับกิจกรรมของเวชบุคคลคาทอลิกนะครับ ของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ วันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มเวชบุคคลคาทอลิกของวัดพระมารดานิจจานุเคราะห์ที่เพิ่งก่อตั้งใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ และเดี๋ยววันนี้กิจกรรมจะน่าสนใจแล้วก็มีผู้ พี่น้องที่ตอบรับให้การตอบรับแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศด้วยกันเลยครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บริเวณด้านหน้าวัดแล้วนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งกำลังมีการออกหน่วยเวชบุคคลคาทอลิกนะครับของวัดพระมารดานิจจานุเคราะห์ซึ่งเป็นครั้งแรกวันนี้เป็นวันก่อตั้งเลยนะครับ แล้วก็มีผู้มารับบริการนะครับ จากพี่น้องเซอร์บรุษที่ให้ความสนใจกันค่อนข้างตลอดเวลาเลยทีเดียวอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ จนวันนี้คุณหมอฟ้าบอกว่าโอ้โหเหน็ดเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ตอนนี้คุณหมอฟ้าก็กำลังปฏิบัติการฝังเข็มอย่าง สนุกสนานนะครับ แล้วก็เมื่อกี้แอบได้ยินมาว่าเนี่ยพี่น้องหลายท่านก็เคยฝังเข็มมาแล้วนะครับ ก็ได้ถือโอกาสมาใช้บริการเพื่อสุขภาพนี่ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ และดูไม่ค่อยเจ็บเลย <laughs> อุ้ย อุ้ยแค่นี้เองเหรอ งั้นเอาแบบจัดหนักไปเลย นี่หมอฟ้าเหนื่อยไหมครับวันนี้
ไม่เหนื่อยค่ะ เพื่อคนไข้ค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะ เพื่อคนไข้ค่ะ
กี่กี่ร้อยคนแล้ววันนี้พูดมารับบริการของเรา
ประมาณสองร้อยคนแล้วค่ะเพราะ
จริงป่ะอันนี้พูดจริงป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
สองร้อยแล้วเหรอ
สองสองร้อยหนึ่งแล้วค่ะเนี่ย
คือหลักๆนี่คือมีอะไรบ้างวันนี้มีฝังเข็ม
แต่ว่าขายดีสุดคือฝังเข็มค่ะ
ฝังเข็มเนี่ยตอนนี้พี่น้องที่กำลังนั่งนิ่งๆนี่ไม่ใช่อะไรนะฝังเข็มเขาห้ามหัวเราะได้บอกเวลาฝังเข็มอย่าทำให้ฉันหัวเราะ
โอเค อันนี้ก็คือปวดคอบ่ามือชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มามาฝังเข็มได้อยู่ค่ะ
ฝังเข็มเออเป็นแพทย์แผนจีน
ใช่ค่ะอ่าฝังเข็มก็เป็นศาสตร์หนึ่งของแพทย์แผนจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแพทย์แผนจีนจะมีฝังเข็มมีอ่าสมุนไพรจีนมีทุยหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ทุยหนา
ก็มีหลายอย่างใช่ค่ะทุยหนาก็คือการการนวดค่ะ
อะไรคือทุยหนา
แล้วก็มีการครอบแก้วการลมยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายอย่างค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ว่ามามาออกหน่วยก็จะอุปกรณ์ง่ายๆก็คือเข็มอย่างเดียว แต่ว่าถ้าถ้าไปที่โรงพยาบาลก็มีติดกระตุ้นมีโคมความร้อนอะไรอย่างงี้ด้วย
ครับเจ็บไหมเจ็บไหมเดี๋ยวขอขอขอไมค์นิดนะไม่เจ็บเลยเหรอ
เจ็บค่ะ ตอนแรกกลัวเพราะมันรู้คนกลัวเข็มมาก
ตัวแล้วโอ้ใช่เพราะมันจิ้มไปอ่ะ
โอ้
ไม่เจ็บอันนี้โดนไปกี่จุดครับเท่าที่
นิดเดียว แปดอันนะมั้งพ่อ
แปดอันแต่แบบไม่รู้สึกอะไรเลยเมื่อกี้แอบแอบได้ยินพูดกับหมอฟ้าบอกว่าแค่นี้เหรอแบบไม่เจ็บ
ตอนนี้ไม่รู้ ไม่เพราะกลัวกลัวเข็มอยู่แล้วค่ะกลัวเข็ม
แต่ ก็อ๋อกลัวเข็มรู้สึกไหมว่ามันมีอะไรปักอยู่
มันก็เหมือนกับอะไรจิ้มนิดเดียวอืม
นิดเดียวแบบว่ามดกัด
เอออะไรอย่างนั้นนะคะใช
ใช่ไหมได้นะครับอันนี้อัน่นี้คือวันนี้ปวดอะไรยังไงมาเอ่ย
่ใช นิ้วชาค่ะพ่อ
นิ้วชาเหรอครับ
ปลายนิ้วชาค่ะ
อ๋อสองข้างเลยเนาะ
จอยค่ะทุก
มีคน หรือว่าเคยมีการออกหน่วยแบบนี้ที่นี่มาก่อนนะ
เขาเคยมีแล้วค่ะแต่ว่าครั้งนี้ว่าตอนฉลองวัดก็ฉลองวัด
เคยมีอยู่แล้วเนาะ เอาฉลองวัด พูดมาแต่วันนี้นี่เป็นทางการเลยว่าเราก่อตั้งกลุ่มเวช่
อ่าใช
บุคคลคาทอลิกก็คือทำไงก็ได้ให้หัวพ่อไม่ขาดอันนี้คือสำคัญที่สุดหล่อเล่น อันนี้ใครต้องเป็นคนพูดอ๋อไม่เป็นไร ใครต้องเป็นคน
นี่เราพวกแค่
และอันนี้อันนี้ให้เขาใส่ด้วยได้ไหม
ยืนตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้อะไรนะให้หมอฟ้าพูดอะไรนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมมอบโอเคอ่าครับ
ได้ค่ะเริ่มนะคะ
เริ่มเลยอ่า
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเอ่อทางเอ่อตัวแทนนะคะของเวชบุคคลกรุงเทพก็คือจิตตาธิการอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะคะ แล้วก็หนูหมอฟ้าแพทย์จีนพิเชยนาถวีรานนท์เป็นประธานเวชบุคคลอัครสังฆมณฑลกรุงเทพค่ะ วันนี้ก็ก็มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาให้กำลังใจการออกบริการครั้งแรกของวัดพระมารดานิจานุเคราะห์นะคะ ก็คือเราเราเราเคยมาแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ตั้งกลุ่มเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยค่ะ ในในครั้งนี้เราก็เลยมาตั้งกลุ่มเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็เราก็รับรับสมัครจิตอาสามากมาย ก็ตอนนี้ก็ประมาณสิบกว่าคนนะคะ
อืม
ขอให้ อ่าเวชบุคคลวัดพระมารดานะคะได้ได้ดูแลคนเจ็บไข้ได้ป่วยดังที่พระเยซูเจ้านะคะทรงรักษาคนโรคเรื้อนต่างๆนะคะให้ประชากรของพระเป็นเจ้านะคะสัตบุรุษทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีขึ้นนะคะแล้วก็ด้านจิตใจก็คือมามาเข้าวัดกันอยู่แล้วนะคะค่ะก็ขอเท่านี้นะคะ
<laughs> ดูตื่นเต้น
โอเคค่ะขอบคุณ
โอกาสนี้ก็ขอมอบ
ค่ะ
ยาแล้วก็เวชภัณฑ์ในเบื้องต้นให้ทางวัดนะครับ
ชื่อกุ๋ยค่ะ
พี่กุ๋ยนะครับเป็นเภสัชกร
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเภสัชกรค่ะ
นี่ แล้วก็เป็นลูกวัดนี้ด้วย
ค่ะ ก็เป็นสัตบุรุษวัดพระมารดานี้แหละค่ะค่ะค่ะ
วัด อ่าครับเป็นยังไงบ้างวันนี้มีผู้ให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ได้รับการสนใจดีนะคะ
อ่า
ค่ะแต่ว่าก็อย่างว่าเป็นครั้งแรกเนาะ หลายคนก็อาจจะยังแบบว่า
โอ้
เออ เตรียมตัวมาไม่ถูกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
อ่า ครับ
แต่ก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีค่ะ สำคัญก็คือคนป่วยเนี่ยค่ะ เอ่อ สัตบุรุษเนี่ยได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะพูดอีกแง่มุมหนึ่งก็คือกลุ่มของเราเองมันก็จะทำให้เรากลุ่มเราเนี่ยมันมีกิจกรรมมันมี
โอ้ โอ้โอ้ ใช่
เอ่อ สิ่งที่แบบว่า เออ รวมตัวกันได้เนี่ยค่ะ
ครับใช่
คือบางทีถ้าเราแบบว่าเราบอกว่า เออ เรา เราต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ถ้าเรายังไม่ได้ลงมือสักทีนึงเนาะมันก็แบบว่าเหมือนก็
เออ
มันก็ไม่ได้เกิดสักทีนึง แต่วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่เรารวมตัวกันได้
ใช่
แล้วก็เริ่ม มาได้ดีทุกคนก็มาด้วยใจ
ครับ
อาจจะขลุกขลักนิดนึงครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็เชื่อว่าเราก็จะสามารถดำเนินการต่อไปได้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อ่า กำลังกำลังแบกหา <laughs> พี่ออสนะครับพี่ออสพี่ออสกับพี่
พรพันธ์ค่ะ พยาบาลวิชาชีพ
พยาบาลวิชาชีพทั้งคู่เลยนะครับเป็นยังไงบ้างวันนี้
ค่ะค่ะ
เอ่อ
คนนี้สำคัญ
เหรอสำคัญ
ค่ะ
นี่โอ้โหกำลังเก็บ
นี่คนนี้กำลังสำคัญ
กำลังเก็บของเลย
กำลังเก็บของค่ะ
เออคนนี้กำลัง
นี่
คุณหน่อยค่ะค่ะคุณหน่อยเป็นพยาบาลที่โรงเรียน
คุณหน่อย
พระมารดา
อ๋อเพราะครับ
เป็นเวชบุคคลของกรุงเทพอยู่แล้วของจันหลุยเคยสมัครไปแต่พอดี
อ๋อ อ่า พอดี
เพื่อนๆก็ไม่ได้ว่างกันก็
อ่า
ไม่ได้ต่อเนื่อง
ใช่
แต่วันนี้เราก็เริ่มต้นดีค่ะข้อดีผู้มารับบริการเยอะมาก
วันนี้
เยอะ
นะ
อ่า
นะวัน
ค่ะ
ให้ความสนใจคับคั่ง
นี้เยอะ
ใช่ ข้าวของเครื่องใช้เราล่อยหลอ
ร้อยละ
เกลี้ยงเลยหมด
ไป หมด
อ่า
เลย
ไปเดี๋ยวเราต้องเริ่มใหม่ค่ะต้องเริ่มใหม่
หมดเลยไม่เป็น เป็นยังไงบ้างว่าเป็นครั้งแรกที่เราแบบรวมตัวกันการอย่างเป็นทางการ
ค่ะ ดีมากค่ะอยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้ที่ชัดเจน
เนาะ
ค่ะคนมาใช้บริการก็ก็มีความมั่นใจ
ครับ
แล้วก็มีความสนใจเยอะนะคะ
ครับ อืม
เราจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการอาจจะต้องมีแนะนำผู้สูงอายุนะวันไหนเราประชุมผู้สูงอายุก็อาจจะมีกิจกรรมให้ออกกำลังกายยังไงนอนไม่หลับต้อง
อ่านะ เออ
อ่า
ทำยังไงอะไรคุณพ่อคะคุณหน่อยมีเสริมตรงนี้ด้วยนะคะ
คือพอมัน อุ้ยได้ครับ
เป็นอุปกรณ์อุปกรณ์ที่นวดด้วยใบใบไม้เนี่ยเขาเรียก
คืออะไรเอ่ย อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเป็น
นมสาวอันนี้เขาเรียกที่กัวที่กดจุด
ครับ
อันนี้คือกัวซาไข่กัวซาไข่กัวซาอันนี้ค่ะให้ทำอย่างนี้หันหลังมาสาธิต
กัวซา มีสาธิตด้วย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ได้ทำให้พี่เขาแล้วแต่ต้องใช้น้ำมันทาก่อนนะ
อ่ามันก็จะแบบ
ค่อยๆทาค่อยๆนวดเมื่อกี้พี่เล็กบอกว่ามีความสุขมากสบายตัวมาก
<laughs> มีหน้า
ใช้ของไทยของเราเนี่ยอุปกรณ์การนวดของไทย
ครับ
ให้กับต่างชาติ ให้เขาได้รู้ว่าเออเรามีของดีพวกนี้ลูกประคบเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยค่ะ แล้วคุณนายจะพยายามหากิจกรรมเหล่านี้ให้กับผู้ที่มาวัดน่ะเขาจะได้ ได้มาถึงเอ๊ะทำอะไรก่อนเข้าวัดหรือออกจากวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อ
ใช้บริการ อ่าโอ้ดีมาก
ค่ะ ไม่มีอันตรายพ่อพวกเนี้ย
โอ้
ค่ะเป็นอะไรที่อยู่นั่งดูทีวีก็ทำได้นั่งคุยกับลูกกับหลานลูกหลานมาเล่นด้วยก็ทำได้
ครับ ครับ เออ
ค่ะมีทั้งรถถังนะคะถังรถถัง
รถถัง <laughs> กระเป๋าเป็นรถถังเลยเออ
ใช่เนี่ยรถถังค่ะ รถถังรถถัง
ช่วยให้เลือดมันหมุนเวียนอะไรใช่ไหม
ช่วย หมุนเวียนเหมือนนวดนะคะพ่อ
อ่ะนวดอืม
แต่คนคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายก็นั่งนวดตัวเองไปก็ได้ผู้มีอายุบางทีไปเดินไปเหินก็ลำบาก
อ่า ครับ
ก็ใช้พวกเนี้ยนวด
พี่ออสเป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะวันนี้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้นะอยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้ไปอีกอาจจะเสริมกิจกรรมอะไรเพื่อสุขภาพผู้สูงอายุเราจะได้ให้คำแนะนำหรืออะไรความรู้ที่เรามีเราก็จะได้ใช้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชน
ครับ อ่านี่แหละ
พ่อนาวก็มาเป็นกำลังใจให้ดีมากเลยค่ะ
นี่โอ้วันนี้มาเป็นกำลังใจให้โอ้ยอีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ วรรณภาค่ะ
พี่วรรณภาเป็นไงบ้างวันนี้โอ้โหมีคนลงทะเบียนเนี่ยเอาจริงๆเท่าไหร่เนี่ยสองพันแปดเอาไม่ใช่
สี่สิบ
<laughs> เท่าไหร่นะ
สี่สิบพอดีเลยค่ะตอนนี้เยอะนะพ่อค่ะบางคนก็เข้าค่ะ
สี่สิบพอดีเลยวันนี้ กำลังแบบอ๋อจริงๆแล้วคือมากกว่า
ค่ะ มากกว่า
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 ก็น่าจะประมาณสองร้อยกว่าคนวันนี้
ค่ะ
<laughs> อ้าวหมอฟ้าบอกสองร้อยนะวันนี้ <laughs> อ๋อ
สองร้อยกว่าคนค่ะ ก็ ก็จริงๆยินดีด้วยนะคะเนี่ยเพราะก็ไม่เคยแบบเราเองเราไม่กล้ามาสมัครเป็นเวชบุคคลเพราะว่าเราไม่มีใบประกอบโรคศิลป์ไม่มีอะไรก็เลยคิดว่าถ้าช่วยอะไรได้ตรงไหนก็ช่วยนะคะ
โอ้ เนี่ยแหละมันเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีคนทำหน้าที่นี้เนาะประสานงานคอยจัดการเรื่องลงทะเบียนเนี่ยดีมากเลยโอ้โห
ใช่ ก็รู้สึกว่าดีมากเลยแล้วก็คึกคักนะคะ
คึกคัก อ๋อ
ทีแรกก็คิดอยู่เหมือนกันโอ้ใครจะมาตรวจนะแค่วัดความดันวัดน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติแล้วก็ที่บ้านก็จะมีกันส่วนใหญ่นะคะ
เออ ใช่ไหม อ่าเออ
แล้วก็ไม่คิดว่าฝังเข็มทีแรกว่าเอ๊ะฝังเข็มปกติคนเคยฝังเข็มมาก่อนแต่ฝังเข็มในโรงพยาบาลเอ๊ะที่บอกฝังเข็มก็ยังงงเลยว่าจะฝังเข็มยังไงอ๋อมีวิธีการที่แบบแบบอย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ความรู้ใหม่ค่ะ
เออ จะแบบ ครับ เริ่มแล้ว โอเค
อ้าวเริ่มแล้ว
อ่าครับ ตอนนี้เราอยู่กับหมอฟ้านะครับ
สวัสดีค่ะ
แพทย์จีน พิชยนาถ <laughs> หันหันไปมองหันไปมองชื่อนิดนึงประธานชมรมเวชบุคคลคาทอลิกของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพด้วย
<laughs>
แล้วก็ของโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นยังไงบ้างครั้งแรกที่
ค่ะ รู้สึกดีนะคะที่แบบเอองานของเราได้ได้ขยายมากเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะ
อ่าอีกหนึ่งแห่ง
ใช่ค่ะจากที่เดิมเรามีจะมีของระดับประเทศนะคะแล้วก็ระดับสังฆมณฑลก็จะเป็นอ่าสิบเอ็ดสังฆมณฑลเนาะสิบเอ็ด
ครับ ใช่ สิบเอ็ด ก็มีครบทุกสังฆมณฑลมั้ยน่าจะมีมีมีครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ แต่ว่าสุสุราษฎร์กำลังเริ่มค่ะ
อ๋อโอเค
แล้วก็ของของเรานี่ก็อัครสังฆมณฑลกรุงเทพแล้วก็จะมีตามตามระดับวัดหรือว่าโรงพยาบาลแล้วก็จะมีของของระดับวัดที่มีอยู่ก็คือวัดวัดรังสิตนะคะตอนนี้ที่
ครับ อาที่มีอยู่แล้วด้วย
ที่ทำอยู่ค่ะแล้วก็วัดกุหลาบทิพย์ก็ทำบ้างบางครั้งแล้วก็อันนี้ก็ก็วัดพระมารดาก็เริ่มจากเราเราติดต่อทางสภาภิบาลค่ะคือเราเราเคยมาหลายรอบแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือพอหลายๆงานมีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากให้แต่ละวัดทำเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะนอกแต่ละวัด
ครับ อืม ครับ อืมอา อา ครับ อาใช่จะได้แบบมีรากฐานของแต่ละที่ด้วย นี่คือเป้าหมายของเรา
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยมีที่กุหลาบทิพย์ มีรังสิต
ค่ะ
มีคลองจั่น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม สามที่ตอนนี้ที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนของแต่ละวัด
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็มีวัดราชินีของอ่าราชินีแห่งสันติสุขของของ
ราชินีแห่งสันติสุขสุขุมวิทร้อยหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้พอมันมีคำถามแล้วบอก เอ๊ะ เวชบุคคลคาทอลิกคือใครอันดับแรกเลย จริงๆแล้วมันควรจะถามเป็นคำถามแรก <laughs> แต่เพิ่งมานึก
ค่ะ <chuckles> ใช่
เวชบุคคล บางคนบอก เอ๊ะ เวชบุคคลมันแปลว่าอะไร แบบมันต้องแปลไทยเป็นไทยอ่ะ
ชบุคคลก็น่าจะเกี่ยวกับพวกสาธารณสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะค่ะประมาณเวชศาสตร์อะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ ครับ
ก็จะเกี่ยวกับการแพทย์ค่ะ
ครับ
ก็เวชบุคคลก็คือบุคลากรที่ทำงานด้านการแพทย์ค่ะ
ครับ
ก็อย่างเช่นแพทย์พยาบาลเภสัชกร
แพทย์อา อา
นักกายภาพบำบัด
ครับ
นักจิตวิทยาค่ะนักรังสีเทคนิคนักเทคนิคการแพทย์
อา โอ้ อุ๊ย หมดเลยเนาะ
ค่ะ แล้วก็นักศึกษาแล้วก็บุคลากรที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลต่างๆอะไรอย่างนี้ก็ก็จะรวมด้วยค่ะรวมถึง
ครับ อา อา นักบวชด้วยเหรอนักบวชคืออะไร?
นักนักบวชใช่ค่ะนักบวชที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลใช่ค่ะ
โรงพยาบาลอ้าว ก็ถือเป็นเวชบุคคลด้วยอ้าว
ใช่ค่ะก็นับเป็นเวชบุคคล
อย่างงี้ก็ถือว่าเป็นเวชบุคคลด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อ๋อเพิ่งรู้ว่าตัวเองก็เป็นเวชบุคคล อ๋อ อย่างพ่อ เอ่อ มาเซอร์ ซิสเตอร์ที่ทำงานเกี่ยวกับผู้ป่วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเวชบุคคลด้วย เออรวมไปถึงอย่างสมมุติทันตแพทย์สัตวแพทย์
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างงี้ด้วยไหม?
ด้วยค่ะด้วยหมดเลยที่ด้านสาธารณสุขค่ะ
ก็คือที่ทำงานด้านดสาธารณสุข
แล้วก็นักนักเรียนนักศึกษาที่ที่เขาที่เขาเรียนอยู่ด้านสาธารณสุขก็คือเวชบุคคลเหมือนกันค่ะ
กำลังศึกษาอยู่ อา
ค่ะค่ะคือด้านด้านสาธารณสุขทุกอย่างทั้งหมดที่เป็นคาทอลิกนะคะแล้วก็อ่าตอนนี้ของเราก็คืออัครสังฆมณฑลกรุงเทพหกหกเขตใช่ไหมคะอัครสัง
ทั้งหมดเลยทุกอย่าง อา กลางแถว หก หกเขตหกจังหวัด อา อ๋อมี
อ่า <chuckles> หกเขต
มี หกเขตเออใช่
อืม
เวชบุคคลเนี่ยปกติเขาทำอะไรกันยังไงบ้าง
ก็คือเราก็มีโครงการต่างๆมากมายนะคะ อย่างเช่นเรามาอันเนี้ยอย่างแรกก็ออกหน่วยเราก็จะให้บริการสาธารณสุขตามตามพื้นที่ค่ะ
ครับ อ่า
ทั้งวัดเองโรงเรียนหรือว่าไปตามสถานดูแลผู้ป่วยที่พิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีไปออกหน่วยบ้างเหมือนกันค่ะหรือ
ครับ อ่าหรือว่าผู้สูงอายุใช่ไหมศูนย์ผู้สูงอายุ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
หรืออย่างที่ศูนย์หลุยส์โชเว
โชเวที่เราเพิ่งไปมา
ที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นคลินิกเวชกรรม
ค่ะใช่ค่ะ
โดยดูแลโดยคณะเซนต์ปอลเดอชาร์ต
ใช่ค่ะ
ที่ซอยหมอศรีนะครับสามพราน
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็ไปไปออกหน่วยจิตอาสาด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ <laughs> มันงอนเราเหรอพ่อ
<laughs> งอนเราการอะไรเนี่ย
หน้างอเลย อ่า นอกจากอันนี้เราก็มีโครงการจัดทำศาลค่ะ จัดทำศาลของเวชบุคคล
อืม
อย่างเช่นศาลวันผู้ป่วยสากลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เราก็เราก็รับมาจากพระสันตะปาปา หรือว่าพระสังฆราชวุฒิเลิศที่เป็น
ผู้ดูแล
ผู้ดูแลค่ะของสุขภาพอนามัยใช่ค่ะท่าน
เอ่อแผนกสุขภาพอนามัยระดับประเทศอ่า
แล้วก็จะมีอ่างานจัดประชุมการฟื้นฟูจิตใจค่ะก็เป็น
ครับประจำปี
ใช่ค่ะประจำปีก็จะเป็นการฟื้นฟูจิตใจตัวบุคลากรเอง
อืม
เพราะว่าการที่เรามาดูแลคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเราเองก็ต้องฟื้นฟูของเราด้วยค่ะ
อ่าโอเคนี่ก็เป็นขอบเขตแล้วก็คนที่เรียกว่าเป็นเวชบุคคลอ่ะยังไม่หมดขอบเขตอะไรอีกงานที่จะต้องทำ
ค่ะ อ่ะมีอีกนะคะ <laughs> ค่ะค่ะแล้วก็มีฟื้นฟูจิตใจนอกจากระดับสังฆมณฑลแล้วเราก็มีระดับประเทศค่ะรวมทั่วทุกสังฆมณฑลในประเทศไทยเราก็จะมารวมกันปีละครั้งค่ะปีนี้จัดที่เชียงใหม่
ครับ ใช่ เชียงใหม่เดือนตุลาคมเดี๋ยวพวกเราก็จะไปด้วยแล้วก็จะมีคริสต์ออนทัวร์ที่เชียงใหม่อีกครั้ง
ใช่ ใช่ค่ะ <laughs> นอกจากประเทศแล้วเราก็มีระดับนานาชาติค่ะ
อ๋อนานาชาติเดี๋ยวพอปลายปีนี้พฤศจิกายนก็จะมีประชุมระดับนานาชาติ
นานาชาติใช่ค่ะปีนี้ไปไปที่เกาหลีค่ะค่ะก็จะเป็นแพทย์พยาบาลคาทอลิกรวมทั้งคุณพ่อที่ดูแลด้วยก็จะ
นะครับ เกาหลีใต้ ใช่
ค่ะไปฟื้นฟูกับระดับเอเชียแปซิฟิกแล้วก็นานาชาติ
แล้วเดี๋ยวก็จะมีคริสต์ออนทัวร์ที่เกาหลีใต้เป็นครั้งแรก
<laughs> ค่ะ
บอกไปประชุมเหรอไม่ไปทำคอนเทนต์ <laughs> พูดอย่างนี้
อ่าใช่แล้วก็มีก็มีโครงการ
ล้อเล่นครับ
tele telemedicine ค่ะ telehealth ก็คือเราก็ตอบไลน์ค่ะตอบไลน์คนไข้ที่ไม่ด่วนนะคะส่วนใหญ่ก็โรค
อ่า
เอ็น ซี ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะถามเรื่องการใช้ยาถามอาการอาการป่วยอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นผื่นเป็นอะไรเขาก็จะไลน์มาหาเราจากจากทั่วประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ อืม คือแบบเป็นพื้นฐานที่จะให้ให้คำแนะนำในการใช้ยาในเรื่องสุขภาพเบื้องต้นอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ตอนตอนนี้เราก็จะมีทำทำ YouTube ขึ้นมาค่ะทำ YouTube แพทย์คาทอลิกเดี๋ยวก็จะให้ความรู้นอกจากเสวนาวิชาการที่เราเสวนาประมาณสามเดือนครั้งแล้วก็จะมีทำทำ
YouTube
YouTube นี้ใช่ค่ะ
ก็รอติดตามได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็เพิ่งจะมีการตั้งสื่อของเราอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
น่าจะหมดแล้ว ค่ะ
บางท่านอาจจะเคยเห็นแล้วมันมี Facebook เก่าๆอะไรก็ตามนะครับ แต่ตอนนี้เราตั้งใหม่ แล้วตอนนี้เราก็มีการตั้ง Facebook นะครับ Facebook Page ของชมรมเวชบุคคลคาทอลิกกรุงเทพนี่แหละ ชื่อว่าชมรมเวชบุคคลคาทอลิกอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
พี่น้องก็สามารถที่จะไปติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆของ กลุ่มเวชบุคคลคาทอลิกเนาะวัดต่างๆก็ดีของโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ก็ดีไปดูได้เลยใน Facebook Page ชมรมเวชบุคคลคาทอลิกอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับโอเคแล้ววันนี้ก็โอ้ค่อนข้างครบเครื่องนะครับกับบรรยากาศต่างๆความประทับใจของการก่อตั้งและก็การออกหน่วยครั้งแรกของชมรมเวชบุคคลของกลุ่มเวชบุคคลคาทอลิกของวัดพระมารดานิจานุเคราะห์แห่งนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณหมอฟ้าด้วยนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับโอเคแล้วก็พี่น้องอย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ทุกคลิปของ
ค่ะยินดีค่ะคุณพ่อ
คริสต์ออนทัวร์ รวมไปถึงคอนเทนต์ดีๆของคริสต์สร้างสรรค์กันต่อไปด้วยนะครับวันนี้พ่อเองแล้วก็หมอฟ้านะครับลาพี่น้องทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ